마냥 싫지 않은 거 알아요. 용기 내 고백한 건데.
แดดมาแล้วนะคะทุกคนออกไปทำข้าวกินกัน หมูสไลด์ของเรา และนี่คือมื้อเช้าของเราในวันนี้นะคะทุกคนหมูผัดหอมใหญ่กิมจินะคะ ใส่โคชูจังแล้วก็ผักสลัดที่เหลือของเอิญนั่นเองทุกคนเอิญก็เลยเอาออกมาทำกินนะคะ หมูชิ้นใหญ่ไป จริงๆอยากทำเป็นแรปแหละ แต่ว่าผักช้ำมากทุกคน น้องคือเหี่ยวมากตอนอยู่ในตู้เย็นก็คือคาดว่าอาจจะแรปไม่ได้แล้วนะคะ ผักยังมีน้ำแข็งอยู่เลย หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปล้างจานก่อน แล้วเดี๋ยวเอิญว่าเอิญจะไปทำชากินแหละทุกคน ตะกี้เอิญนั่งดู Business Proposal คือเอิญไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าเห็นคนบอกว่าสนุกดีก็เลยกดเข้ามาดูนะคะ นี่ ออกไปล้างจานดีกว่า ค่ะทุกคนเมื่อเช้าดูยุ่งๆไหม คือใช่ค่ะเมื่อคืนเอินตื่นเมื่อคืนเอินนอนดึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอินต้องนั่งทำงาน SPSS ของวิชาสถิตินะคะ เป็นโปรแกรมใหม่ที่เอินไม่คุ้นเลยนะคะทุกคนก็ช่วงนี้ก็จะตื่นสายขึ้นนิดนึงปกติเอินจะตื่นประมาณตี 5นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ตื่นประมาณเกือบเกือบ6โมงอะไรเงี้ยทุกคนก็จะสายขึ้นมาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเพราะเราก็นอนดึกขึ้นเนาะก็จริงๆแล้ววันนี้เอินมีเรียนค่ะเวิร์กช็อปตอน5โมงเย็นก็แต่ว่าเอิญอะตั้งใจว่าเอิญจะไปเนียนเข้าคลาสเพื่อนตอน 11 โมงด้วยเท่ากับว่าเอิญจะเข้า 2 คลาสวันนี้ก็คือ 11 โมงถึง 11โมง50 และ 5 โมงถึง 5โมง50 ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเลคเชอร์เนี่ยมันเป็นคาบที่นักเรียน 200 กว่าคนเข้าไปนั่งเรียนพร้อมกันนึกออกไหมทุกคนแล้วมันก็จะมีวิดีโอ recording เขาจะแบบบันทึกวิดีโอไลฟ์สดไว้เราสามารถนั่งดูย้อนหลังได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแต่เวิร์กช็อปเนี่ยมันเป็นการที่เขาจะแบ่งนักเรียน 200 คนอะออกมาเป็นกลุ่มเล็กๆเล็กๆเล็กๆซึ่งเข้าเรียนกันคนละเวลากลุ่มละ 50 นาทีอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะมีหลาย ๆ กลุ่มใช่ไหมทีนี้เนี่ยกลุ่มเอิญเรียน5โมงอย่างที่บอกไปแต่ด้วยความที่โปรแกรม SPSS สำหรับเอิญอะมันเป็นอะไรที่ยังใหม่มากแล้วเอิญรู้สึกว่าตัวเองเรียนไม่ค่อยเข้าใจแล้วแบบยังไม่เข้าใจโปรแกรมแบบเหมือนอย่างถ่องแท้อะไรอย่างงี้ป่ะทุกคนเหมือนยังไม่บรรลุกับโปรแกรมอะคือแบบเวลาทำก็ยังนั่งตีกับโปรแกรมอยู่แบบเรียกว่าตบตีกับโปรแกรมเลยดีกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะไปนั่งฟังให้มันแบบเข้าใจมากขึ้นกว่านี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะเนียนๆทุกคนไปเข้าคลาสอื่นด้วย แล้วก็เข้าคลาสของตัวเองด้วย ก็คือหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยเพิ่มมาว่าง่ายๆ แต่ก็คือแบบเพื่อความเข้าใจไง คือเราไม่เข้าใจเราก็อยากรู้เราก็แบบไปนั่งเข้าคลาสเพิ่มนะคะ ก็เนื่องจากวันนี้เออไม่ได้มีเรียนวิชาอื่นนอกจากตอน5โมงเย็นแล้ว แล้วมันก็มีคลาสตอน 11โมงก็ทำไมล่ะ ก็เข้าไปนั่งฟังได้ไม่ผิด <laughs> ทุกคนนี่คือลังกระดาษที่เราต้องเอาลงไปทิ้ง เยอะมาก ถึงแล้วนะคะ ตึก Information Common ทุกคนมันอยู่แค่ตรงนี้เอง แต่เอิญไม่เคยเข้าเลย ตอนเข้ามาในตึกต้องใช้บัตรนักศึกษาติดเข้ามานะคะทุกคนไม่มีบัตรนักศึกษาเข้าไม่ได้
Is for the week before maintenance, the p-value is.
ถึงหอแล้วนะคะทุกคนก็ตะกี้เอิญไปเรียนมาใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบตอนไปฟังอ่ะก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง complete ประมาณนึงแล้วทุกคนคือไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเข้าอีกคลาสนึงเหมือนที่ตอนแรกตั้งใจไว้อะไรเงี้ยคือคลาสที่ไปเข้ามาไม่ใช่คลาสตัวเองทุกคนคือคลาสตัวเองคือคลาส5 โมงแต่ว่าไม่อยากไปเข้าแล้วนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบเริ่มเข้าใจแล้วเริ่ม get แล้วก็เลยคิดว่าเอาเวลาตรงที่จะไปนั่งฟังคลาสอีก50 นาทีมานั่งทำงาน assignment ให้เสร็จดีกว่านะคะก็เลยเดี๋ยวคิดว่าเอิญจะกลับมานั่งทำงานให้เสร็จนะทุกคน จริงหรือไม่ที่เราไม่ควรลงไปซื้อของกินตอนเราหิวเอิญว่าจริงเพราะตอนนี้เอิญหิวมากแล้วเอิญก็กำลังจะเดินลงไปซื้อของกินทุกคน นี่คือของที่เราได้มานะทุกคนแล้วเอิญก็ลืมซื้อหัวหอมใหญ่จนได้นะคะ องุ่นดำค่ะทุกคนมีไข่12ฟอง โอ๊ตนะคะแล้วก็ น้ำผึ้งแล้วก็อันนี้แถมมาเฉยๆเหตุเกิดมาจากการที่ตัวเองอยากกินนะคะ Oreo Thins เอิญไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีไหมอะแต่ว่าที่อังกฤษอะอันเนี้ยอร่อยเอิญว่ามันอร่อยกว่าแบบปกติอะ ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวตอนบ่ายเอิญมีนัดคุยงานนะคะก็จะคุยทางโทรศัพท์เนาะก็เดี๋ยวกินนี่แหละเป็น decaf นะคะเป็นกาแฟ แต่ว่าไม่มีคาเฟอีนนะทุกคนบ่ายแบบว่ามันตอนบ่ายแล้วเนาะเราไม่ควรกินมีคาเฟอีนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเอิญต้องโทรนัดคุยงานนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวอาจจะต้องมีรายละเอียดที่ต้องจดต้องทำความเข้าใจอะไรเงี้ยก็ทุกคนเดี๋ยวเอิญขอตัวไปติดต่องานก่อนนะคะ กำลังจะ อาบน้ำนะคะจะ4 โมงแล้วแหละก็เดี๋ยวเอิญอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว เตรียมตัวไปนอนนะทุกคนเพราะพรุ่งนี้เรามี ทำงานนะคะก็ต้องตื่นเช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอิญเข้า7:30พรุ่งนี้ก็อาจต้องตื่นตี 5:30 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไป เช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปเช็ดเมคอัพออกอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะมาออกกำลังกาย จริงๆก็อย่าเรียกว่าการออกกำลังกายเลย ให้เรียกว่าวิธีการบรรเทาอาการปวดหลังล่างดีกว่าเอาจริงคือในวัย 22 ปีคือปวดหลังแล้วเด้อก็คือเหมือนแบบหลายคนอาจจะแบบปวดตั้งแต่แบบอายุคืออย่าประมาทจริงๆ ใครคิดว่าอายุ 20 กว่าจะไม่มีอาการปวดเธอ นี่ปวดตั้งแต่ประถม จริงๆ ปวดบ่าแบกหนังสือไปเรียนเงี้ยคือมีอาการปวดตั้งแต่แบบเด็ก ๆนะคะ ก็คือเอิญอะ มีวิธีการแก้ไขอาการปวดหลังล่างของตัวเองคือการเล่นกล้ามทุกคน คือเอาจริงๆเวลาแบบปวดประจำเดือนเงี้ยเอิญจะไม่ค่อยปวดท้อง เอิญจะแบบเป็นคนที่ปวดหลังมากกว่า คือปวดหลังล่างมาก อย่างเช่นวันไหนถ้าแบบไม่ได้ออกไปเดินข้างนอก หรือว่าวันไหนแบบนั่งนานๆแบบเหมือนร่างกายไม่ค่อยได้แบบขยับอะไรเงี้ย มันจะปวดมากเลยทุกคน หรือว่าแบบสมมติเอิญแค่แบบนอนเล่นโทรศัพท์บนเตียงเงี้ยแบบนอนนานหน่อยแบบ2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนอะไรเงี้ยเอิญไม่ได้ลุกไปทำอะไรเอิญแบบพยายามจะหลับเงี้ยแล้วถ้านอนอยู่บนเตียงนานๆอะเล่นโทรศัพท์อะเอิญปวดหลังมากเลยทุกคนคือแบบก็เลยต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ อ๋อ Oh my god เส้นยึดก็ไม่ถึง โอ้โห เข่าลั่นอะ เด็กๆคนไหนดูอยู่ห้ามลอกเลียนแบบ นะคะ อันนี้คือเอิญทำจนร่างกายมันแบบไอ้นี่ไปแล้ว ก็ใครดูอยู่ห้ามลอกเลียนแบบนะ อย่าตกใจนะ มันคือคอเอิญเองทุกคน คือแบบหมอม้าแซวว่าเอิญสามารถถอดทุกชิ้นส่วนของร่างกายออกมาแล้วก็หักได้อะทุกคนมันเป็นแบบคือแบบคอเอิญ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ คือแบบกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะทุกคน ไม่เหมือนคนอายุ 22 ก็คือแบบกรอบแกรบกรอบแกรบมาตั้งแต่แบบ10กว่าขวบอะไรอย่างงี้ ก็ เนี่ยคอตรงนี้ของเอิญนะคะทุกคน มันก็จะแบบ แต่มันช่วยเอิญว่ามัน relieve tension อยู่นะ คือเวลาแบบหักเสร็จมันก็แบบสบายๆดีอะไรเงี้ย ทุกคนคะ คือตอนออกเอิญไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะคะ แต่ว่าก็ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเหงื่อมาแล้วอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว จะไปอาบน้ำนะคะ เพราะตอนนี้คือ เหนื่อยค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ